ครับทุกคนอันนี้ก็คือ spool นะครับ เป็น spool ตื้นนะครับ จากค่าย PURELURE นะ ก็เป็น spool สามสิบสอง มิลนะครับผมก็เอาไว้ใส่กับรอกของค่าย PURELURE ได้นะครับ ก็จะเป็น นี่รูปแบบนี้นะฮะเออน้ำหนักเบานะ น้ำหนักเพียงแค่
Wow.
ห้า จุดแปด นะ ที่เขาบอกไว้นะ ผมว่ามันไม่ถึงนะ มันน้ำหนักอยู่ประมาณสัก ห้าจุดห้า แค่นั้นเองนะครับเออนี่ก็เป็นแบบเออ spool ตื้นนะ เดี๋ยวเราลองดูนะ set zero ครับเราก็ลองชั่งดูนะ เอ่อ ห้าจุดห้าจุดสี่ นะครับผมก็ประมาณนี้นะ อ่า ก็เป็นลูกปืนเซรามิกนะครับนะ อ่า นี่ลูกปืนเซรามิกก็จะมี เอ่อ ความลื่นมากนะครับ แต่ก็อาจจะมีเสียงเบาๆนิดนึงนะครับ นะ ประมาณนี้แต่ทนน้ำเค็มนะ ที่เอามาก็คือจะเอามาใส่กับเจ้าซาน่านะครับผมนะ ซาน่าตัวนี้นะครับ ก็เป็นของ PURELURE นะครับ เอ่อ จริงๆก็ไม่ได้ก็ตีดีอยู่แล้วนะครับ แต่ก็เอ่ออยากได้ spool ตื้นก็เลยเอ่อลองสั่งมานะครับ ก็ใส่เข้าไปได้พอดีนะครับ ใส่เข้าไปได้พอดีนะอ่าตัวนี้ สามสิบสอง มิลเท่ากันนะครับนะ ก็ใส่เข้าไป ล็อกเรียบร้อยนะครับ นี่นะฮะ อ่าก็ใครสนใจ PURELURE ซาน่าอยู่แล้วนะครับนะก็สามารถสั่ง spool ได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับที่ PURELURE นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะตะกร้าไว้ให้นะครับผมโอเค บ๊ายบาย